โอ้โหเลี้ยวไปไหนตอนไหน เนี่ยครับถึงแล้วนะครับวันนี้ออกมาที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร กรุงเทพมหานครศูนย์ เพาะเกษตรรุ่นใหม่ กรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน สวยมากสวยมาก นะครับ ใบพัดกังหัน สูบน้ำ โดยพลังงาน ธรรมชาติ บัวกระด้ง เดี๋ยวเข้าไปดูมีดอกเห็ดด้วย อ๋อโรงเห็ดเขาเลยทำซุ้มดอกเห็ดสัญลักษณ์
นี่บ้าน
Red Q Farm ครับ
นี่มัน REES
RES ชื่อเขามั้ง นี่ครับตาข่ายหมักลุกอยู่บนนี้เดี๋ยวก็มีอีกมั้ง